สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมสวนน้อยนะครับ มาดูที่ ผลไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็มีกล้วยไข่มี น้อยหน่าหนังนะครับ แล้วก็ต้นอินทผลัมนะครับเนาะ เมื่อวานก็ มาถากหญ้าไว้นะครับ นี่นะครับ ต้นน้อยหน่าก็สูง จะเท่าคนปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กล้วยไข่ก็เป็นสวนเป็น นั่นขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ ภูมิใจที่ได้ปลูกได้ทำเนาะ นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น มะปรางหวานนะครับ ก็กำลังงามเนาะ ผมจะปลูกแบบกระทะฟั่มนะครับ ก็รู้สึกว่าเจริญดีนะครับ เติบโตรากเดินดีนะครับ เพราะว่าช่วงเราปลูกอย่างนี้ พูนนะครับ พูนดินแล้วก็ แหวกหน่อยก็ปลูกลงไปนะครับ แล้วก็กบแล้วก็ฟางปิดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เอา ดินคุมปิดฟางอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ผมมาฟางปิดก็เพราะว่า ให้ดินมันเก็บความชื้นได้ดีฝ่านะครับ ดีฝ่าที่เราไม่คุมหญ้าเลย แต่ที่เอาดินขึ้นไปปิดหญ้าอีกทีก็คือไม่ให้ไก่คุยไม่ให้ไก่เห็นว่าเออเราปิดฟางไว้นะครับ แล้วเพราะนั้นรากเขาก็จะเดินออกมานะครับ รากเขาจะอยู่หน้าดินหากินอยู่หน้าดิน อ่าข้อดีอยู่ อย่างก็คือรดน้ำเราไม่ต้องรดมากพอชุ่มๆก็ถึงรากแล้วนะครับ ก็จะ ช่วยให้ ต้นไม้ระบบรากเดินดีนะครับ ลองไปเอาวิธีนี้ไปปลูกกันดูนะครับ แล้วก็ไม่มีว่า ไม่มีตุยนะ นะครับ ไม่มีตุย แล้วก็รากระบบราก หากินอยู่หน้าดินเรา รดน้ำพอชื้นๆเขาก็ได้รับน้ำได้ไวไม่เหมือนที่ไม่เหมือนกับที่เราขุด ตีหลุมลงไปนะครับ แล้วก็อันนั้นอะเราจะต้องใส่น้ำเยอะรดน้ำลงไปเยอะๆนะครับ แล้วเวลารากเขาออกไป ถ้าเกิดเราลงลึกไปเจอดินดานรากเขาก็จะหากินไม่ได้นะครับพอไปเจอดินดานไปเจอดินแข็ง รากจะเดินไม่สะดวกนะครับ เพราะนั้น ลองพูนดินนะครับ ลองพูนดินแล้วลองปลูกดูนะครับ ปลูกอยู่พอรากเขาออกมารากฝอยเขาออกมาเขาก็จะอยู่บนหน้าดินนะครับ การดูแลการรักษาการใส่ปุ๋ยการรดน้ำจะดีมากๆนะครับพืชจะ รากจะรับอาหารได้ไวมากนะครับ ลองไปปลูกดูนะครับ รับรองไม่มีตุยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ กล้วยไข่ผมจะปลูกไว้ทียิบเลยนะครับเพราะว่าเป็น เอาไว้ทำร่มให้กับ มะปรางหวานก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยว คงน่าจะมี ต้นมะยงชิด ที่ตัด ออกจาก ต้นที่ทาบไว้นะครับ เอามาปลูกเสริมอีก นะครับ นี่นะครับถือว่า ระบบรากเดินดีนะครับปลูกอย่างที่ ที่ที่ผมทดลองอยู่เนาะ นี่ดูนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยผมไม่ได้ เอา อาจจะมีแมลงมารบกวนบ้างนะครับ ไม่ได้เอา น้ำส้มฟันไม้มาฉีดนะครับ ก็ฉีดไปก็ฝนตกก็ค่อนข้างจะล้างหมด ล้างออกจากใบก็แมลงกวนอย่างเดียว เหมือนเดิมนะครับดูนะครับลองเอาไปไปไปปลูกนะครับไทยท่านใดที่ชอบปลูก ต้นไม้ผลไม้นะครับลองปลูกแบบกระทะคว่ำแบบนี้นะ คือพูนดินเอานะครับเนาะ แล้วก็ดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับจะโต โตไวมากนะครับ เนี่ยผมกะว่าประมาณสัก สามปีนะ ปีที่สามถึงจะได้กินนะอ่าน้อยนา นะครับทำไปทำมาผมว่าถ้าผมดูแลอย่างนี้ ปีที่สองผมก็น่าจะได้กินลูกแล้วล่ะเพราะว่า สูงเกือบเท่าผมละ นะครับนี่เพิ่งจะได้สี่เดือนเองนะ ที่ผมปลูกมานี่สี่เดือนเองนะครับเนี่ย สวนเนี้ย ผมปลูกมาสี่เดือนนะครับ ปลูกได้สี่เดือน นะครับก็ถือว่าโอ้งามดีนะครับ ดูแลเอาใจใส่ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ คอยดูแลฉีดยา ไล่แมลงนะครับน้ำส้มฟันไม้เนาะ ก็ทำให้ เขา เจริญงอกงามได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนด้านหน้าเนาะมันจะมีอยู่แถบหลังกับแถบด้านหน้า แถบบนโคกนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ปลูกโรงเรือนนก นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าอีกครับ ครับนี่ก็ กล้วยไข่นะครับ อันนี้ก็เอาหน่อเข้ามาปลูกนะครับก็ไม่สมบูรณ์ดีนะครับแต่ก็ออกลูกให้ได้รับทานกันแล้วนะครับ นี่อีกหนึ่งเครือนะครับกล้วยไข่นะครับ เราไม่ต้องไปถึงกำแพงเพชรละนะครับหนองกี่ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น ลิ้นจี่นะครับ ปลูกแบบเดียวกันหมดเลยนะครับผมเนาะ ด้านหน้านี้ก็จะมีลิ้นจี่แล้วก็มะไฟนะครับแล้วก็ ฝรั่งแดงอโยธยานะครับแล้วก็ ในหน้าหนังนะครับ อันนี้มะไฟนะครับ ปลูกแบบเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะต้นไม้จะตุยนะครับ นี่ดูเป็นพุ่มเลยนะครับ ปีที่สองน่าจะได้ได้ได้กินลูกแล้วล่ะ นะครับอันนี้ก็แดงอโยธยานะครับ แบบเดียวกันนะครับสูง สูงเท่าคนปลูกล่ะนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ก็ มะละกอนะครับก็ปลูกปลูกไปนะครับ พื้นที่ก็อย่าให้ว่าง นะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมะเดื่อนะครับ มะเดื่อต่างประเทศนะครับเอามาจาก โปรตุเกสนะครับ ก็ปลูก ลักษณะเดียวกันนะครับ แตกยอดดีมากเลยนะครับเขียว ต้นสูงก็ตอนนี้ก็ประมาณจะ ห้าสิบเซนได้แล้วนะครับความสูงของมะเดื่อนะ มะเดื่อ ประเทศโปรตุเกสนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ เมืองไทยนะครับอยู่ที่อำเภอหนองกี่มีอยู่ต้นเดียวนะครับ ก็ปลูกเอาไว้เป็น ทำพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ กับโซนด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เกษตรบ้านเมียนะครับ ชนบทบ้านเมียนะครับทำเกษตรแบบ ผสมผสานนะครับ ชอบการปลูกผลไม้ไว้รับทานนะครับเหลือจาก ทานเราก็จะเอาไว้ ขายนะครับตอนนี้ก็ ปลูกได้สี่เดือน นะครับสี่เดือนก็ตอนนี้ก็ กล้วยไข่กำลังทยอยออกเครือสี่เดือนเอง เนาะ โน่นดูสิครับกำลังจะตกเครืออีกหนึ่งต้นนะครับ พอดีเรามีหน่อกล้วยที่ สวน ติดบ้านนั้นเอามาปลูกนะครับมันก็เลยอายุได้นะครับ อายุได้แล้วเขาก็เลยตกเครือ ได้ไวนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชนบทบ้านเมียด้วยนะครับท่านใดที่ชอบปลูก ผลไม้ไว้รับทานนะครับก็ ลองนะครับลองปลูกแบบกระถางฟั่มที่ผมบอกนะครับต้นไม้จะโตได้ไวนะครับการดูแลรักษา ก็จะง่ายนะครับผม นะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม